สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาย่างนะครับ เตาย่างตัวที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นเตาย่างแบบใช้แก๊สนะครับ โจทย์ของลูกค้าเนี่ยต้องการเอาไปปิ้งย่างหมู นะครับเป็นหมูปิ้งในยามเช้านะครับ โดยที่ต้องการให้ ยืนปิ้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ น้ำมันลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็หันหัวชนกันในการปิ้งได้ นะครับก็คือความกว้างส่วนนี้นะครับขายมาละสิบบาทนะครับก็จะหัวชนกันพอดี นะครับเนี่ยนะฮะ นี่หนึ่งชิ้นนะครับนี่หนึ่งชิ้นนะครับหัวชนกันพอดีนะครับความยาวทั้งตัวนะครับทั้งตัวนะครับ จากจุดนี้นะครับจุดนี้นะฮะจนถึงจุดนี้นะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ถ้าวัดแค่ขนาดตะแกรงนะครับตะแกรงอย่างเดียวเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรก็คือหนึ่งร้อยเซนนะครับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับคูณสิบแปดเซนติเมตรนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับจนถึงตรงนี้นะครับสิบแปดเซนนะครับเนี่ยสิบแปดเซนนะครับ นะครับ จากตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับจนถึงตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยเซนนะครับเป็นเตาย่างไร้ควัน นะครับแบบสั่งทำนะครับแบบสั่งทำนะครับก็คือจะเป็นหัวแก๊สสองหัวนะครับผมให้เป็นสองหัวนะครับแบบนี้นะครับตะแกรงเป็นสแตนเลสนะครับตัวเตาเป็นสแตนเลสนะครับถาดเป็นสแตนเลสนะครับเป็นถาดรองน้ำมันด้วยนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ เนี่ยนะครับเป็นเลสสามศูนย์สี่อย่างหนานะครับ นะครับอย่างดีเลยนะครับตัวนี้หนักมากนะครับชิ้นนี้ นะครับเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับ มีไว้ในการรองน้ำมันนะครับเติมน้ำลงไปนะครับเวลาน้ำมันหยดเนี่ยน้ำมันหยดจากข้างบนนะครับตัวนี้ หยดลงไปข้างล่างก็จะลงไปในนี้ นะครับนะมาดูตะแกรงย่างนิดนึงนะครับตะแกรงย่างมีหูหิ้วไว้ด้วยนะครับนี่นะ นะครับแบบนี้ นะครับนี่นะครับยกได้นะครับ เมื่อวางตะแกรงลงไปแล้วนะครับจะไม่หล่นนะครับเพราะทำที่ล็อกไว้ให้แบบนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ แน่นเลยนะครับ วางเสร็จล็อกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะยกตะแกรงลงนะครับ นี่ผมยกตะแกรงลงมานะครับ ข้างในจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ บางคนถามว่านี่คืออะไรนะครับ ทำไมเป็นทรงนี้นะครับ นี่คือแผ่นบังหัวเตานะครับเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับ อ่าแน่นนิดนึงครับอ่ายกขึ้นมาแล้วนะครับ มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นทรงหน้าจั่วนะครับถ้ามองในนี้จะเห็นเป็นหน้าจั่วเหมือนสามเหลี่ยมนะครับนี่นะครับ นะครับ เป็นแผ่นบังหัวเตานะครับนี่นะครับเป็นบังหัวเตา นะครับ อ่าแผ่นตัวนี้มีหน้าที่ในการ ปิด หัวเตาแก๊สที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับนี่นะครับหัวเตาแก๊สสองหัวเป็นกระบอกยาวหนึ่งเมตรนะฮะยาวมากครับนะครับ นี่นะครับนี่คือหัวเตาแก๊สนะครับ แก๊สจะถูกจ่ายมาตรงนี้นะครับแล้วก็เผาไหม้นะครับขึ้นมานะครับ โดยที่เวลาตัวนี้ปิดไว้เนี่ยน้ำมันจะโดนตัวแผ่นบังบังเตาก่อนนะครับนี่นะครับ สมมุติผมปิ้งย่างอย่างนี้นะครับ น้ำมันหล่นลงไปจะโดนหน้าจั่วนะครับแล้วก็ลงไปข้างล่างเลยนะครับไม่โดนหัวเตา นะครับจะได้มาแค่ความร้อนนะครับแต่จะไม่มีควันนะครับ นะครับอ่านี่คือแผ่นบังหัวเตานะครับแบบนี้นะครับ นะครับอ่าคลายข้อสงสัยนะครับว่านี่มันคืออะไรกันแน่นะครับอ่าต่อมานะครับ นี่คือลักษณะภายในของเตานะครับ นะครับ อ่าด้านข้างเป็นแบบนี้ นะครับแบบนี้เลยนะครับนะครับต่อแก๊สเข้ามานะครับนะครับตัวนี้เนี่ยใช้แก๊สแรงดันสูงก็ได้นะครับถ้าใครที่ขายเอาดอนะครับ นะครับลมแรงก็ใช้แรงดันสูงไปนะครับแต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มีที่บังลมนะครับอยู่ในอาคารพวกนี้ ใช้แรงดันต่ำก็เพียงพอนะครับประหยัดกว่าด้วยนะครับนะครับแก๊สเข้ามาหนึ่งสายนะครับแล้วก็มาแยกกันตรงนี้ นี่นะครับแยกเป็นสองหัวนะครับเข้าไปตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับอากาศนะครับ นะครับตัวนี้เวลาจุดแก๊สทำยังไงนะครับต่อแก๊สเข้ามานะครับเปิดแก๊สเบาๆนะครับแล้วก็แหย่ปืนจุดแก๊สเข้าไปตรงนี้นะครับในช่องนี้เห็นไหมครับก็จะสัมผัสกับหัวเตาสองแท่งนี้เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยครับแหย่เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะโดนหัวเตานะครับไฟก็จะลามถึงกันหมดเลยตรงนี้ นะครับแบบนี้ นี่คือการจุดเตานะครับ รีไฟทำยังไงนะครับรีไฟก็ รีจากตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็ได้นะครับก็คนละหัวหรือรีพร้อมกันสองหัวก็รีตั้งแต่ต้นทางเลยตรงนี้ นะครับรีจุดนี้เนี่ยคือรีสองหัวไปเลยนะครับถ้ารีตรงนี้ก็แยกกันรีนะครับ โอเคไหมครับอ่าเตาร้อนยกยังไงนี่นะครับเตรียมไว้ให้แล้วนะครับนี่นะฮะไม่ร้อนนะครับจับได้เลยครับตัวเตาอยู่ตรงนี้ตัวนี้เป็นด้ามจับนะครับไม่ร้อนนะครับร้อนไม่ถึงนะครับเพราะมีสเปซตรงนี้ไว้นะครับอ่า อันนี้เป็นคานนะครับคานในการวางวางวางแผ่นบังเตานะครับตัวนี้ นะครับ โอเคฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับ ยกเตาได้เลยนะครับ สอดมือเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นไปนะครับไม่ร้อนเห็นไหมจะมีพื้นที่อยู่นะครับแบบนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวผมประกอบเข้าให้ดูนะครับเดี๋ยวประกอบเข้าให้ดูนะครับตัวนี้จะแน่นนิดนึงนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับก็คือวาง ยุ่งยากนิดนึงนะครับพอดีมือเดียวนะฮะอ่าวางลงไปนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับลงไปแล้วครับ นี่ลงล็อกเรียบร้อยนะครับมองจากด้านบนนะครับเก้าสิบองศาจากบังหัวเตามิดเลยแบบนี้เห็นไหมครับ จะไม่เห็นเลยเลยนะครับนี่คือหัวเตาอยู่ด้านล่างแผ่นนี้นะครับ มันจะบังพอดีเลยนะฮะนะครับ โอเคต่อมานี่คือแผ่นหัวเตาแผ่นบังหัวเตาลงไปแล้วนะครับต่อมานะครับเป็นตัวนี้นะครับเป็นตะแกรงย่างนะครับตะแกรงย่างนะครับ อันนี้ผมจะวางลงไปเลยนะครับ จะ ลงกับที่ล็อกตะแกรงพอดีแบบนี้นะครับ นี่นะครับพอดีเลยนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่คืองานสั่งทำนะครับ จะมีชิ้นเดียวนะครับไม่มีขายทั่วไปนะครับสั่งได้ทุกขนาดนะครับที่เห็นตอนนี้คือหนึ่งร้อยคูณสิบแปดเซนติเมตรนะครับต่อมาก็คือแผ่น รองน้ำมันนะครับตัวนี้ถาดรองน้ำมันนะครับ นี่ครับเลื่อนได้เข้าไปเลยนะครับ ความร้อนจะไม่ลงถึงข้างล่างเพราะว่ามีขาตั้งแบบนี้นะครับ นี่นะครับมีขาตั้งด้วยนะครับ นะครับอ่านี่ขาตั้งนะครับ ห่างพอสมควรนะครับความร้อนไม่ถึงอยู่แล้วนะครับโอเคนี่คือพร้อมใช้งานนะครับต่อแก๊สเข้ามาจุดนี้นะครับก็จุดแก๊สตรงนี้นะครับใช้ได้เลยนะครับ นะครับท่านที่สนใจสินค้านะครับสอบถามสั่งซื้อนะครับหรือสั่งผลิตแบบนี้นะครับ เป็นเตาย่างไร้ควันแบบแก๊สสั่งผลิตนะครับในที่นี้คือขนาดหนึ่งร้อยคูณสิบแปดเซนติเมตรนะครับ โทร ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม แปด นะครับ ศูนย์ แปด แปด นะครับ หก ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม แปด นะครับหรือ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ สั่งทำได้ทุกขนาดนะครับเราใช้สเตนเลสสามศูนย์สี่ในการผลิตนะครับ นะครับทำตามสั่งเลยนะครับทุกขนาดนะครับก็วิธีการสั่งทำนะครับให้ท่านวาดแบบมาก่อนก็ได้นะครับหรือวาดแบบไม่เป็นนะครับบอกแค่กว้างคูณยาวมาก็ได้ครับเนี่ยครับ ว่าต้องการกว้างเท่าไหร่นะครับต้องการยาวเท่าไหร่นะครับบอกมาเลยนะครับอ่าแบบนี้นะครับที่เหลือผมไปดีไซน์เองก็ได้นะครับนะครับ ก็ตามสั่งเลยนะครับสินค้ามีการมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนลงมือทำนะครับ ส่งทั่วไทยนะครับผม นะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ ช่องด้วยนะครับนะครับ สนใจสินค้านะครับสอบถามสั่งซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม แปด นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม แปด นะครับ add ไลน์ได้นะครับเป็น ไอ ดี ก็ได้นะครับเป็นเบอร์ก็ได้นะครับเป็นรูปม้านะครับสีส้มนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับเป็นรูปม้าสีเขียวนะครับผมนะครับมีสองเบอร์นะครับเบอร์สุดท้ายคือเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สอง แปด หก นะครับ สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ